วันนี้ต้องพาสามหนอดื้อไปรับวัคซีน เข็ม2นะคะ ดื้อแค่ไหน ไปออกไปเล่นที่สนามแล้ว กัดอะไรกินอะไรก้อนหิน โตแล้ว มาแล้วคุณตา คุณตามาเล่นกับน้องหมาแล้ว มาด้านนี้กัน ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ โอ้กวดนอน เอาไว้กวาดขนให้เลย โอ้ยแย่งกันเล่นไร ตังนี่ชอบหวง คิดว่าอันคนอื่นเป็นสมบัติเจ้าของคนเดียว นั่น นั่นนั่น รุนแล้ว ตัวนี้นั่น สวย หน้าเขาสวยฝุ่น หมีน้อย ไอหมีน้อยอยู่ฝุ่น
เหยียบแอวกันเนาะ
<laughs> ตันจะตันกระดอนนี่นั่นมาแล้วค่ะ เฮ็ดให้ลูกสองตัวได้ขาก็เจ้าของ เล่นกับต้นทุนหน่อย หวง อาณาจักรของเขาทุกคนเป็นสมบัติเขา ต้นทุนอยู่ดีๆลูกต้นทุน โอ้ต้นทุน <laughs> ยาม่วงเพราะว่าเพิ่นไปเล่นอัน เอียงกับมดแดงก็เลยใส่ยาม่วงให้อันน่ะ ตาคุณตาดู คุณตาดูตัวนั้นมันนอนเหมือนกันเลย ต้นทุน เออเออเออ ขี้อ้อนไงท่ะ หูเขาอันสิขึ้นแต่สองตัวเนี่ยน่าจะขึ้นยากอยู่เพราะว่าถ้าบ่ดามหูอ่ะแม่ก็จะกัดเล่น ขึ้นก็สิ3 เดือน4 เดือนพู้นนะจั่งขึ้น <laughs> เออ น้องหุ่นหมี <laughs> จ้ะ อุ้ยหอมแก้ม <laughs> นี่ล่ะนี่ล่ะความน่ารักของออมออมอ่ะ หอมแก้มดิ หอมแก้มคุณตาดิ ต้นเงิน ต้นเงิน อันนั้นต้นทอง เอ๊ะ นี่ นี่ต้นทอง
เอ้ย เอาอหย่าง หืม
เฮาอยากให้คนมาเล่นนำ เอิ้นเพิ่นมาเล่นนำจ้ะน่ะ <laughs> แหม พี่ต่างๆ นั่นไงนั่นไงนั่นไงมีคนมาเล่นด้วยนะ <laughs> ว่าละ เนี่ย เฮาอยากให้คนมาเล่นนำ <laughs> ต่าง ตัวอื่นนี่บ่ค่อยสนใจดอกว่าละ เว้ยเห็นแล้ว <laughs> ตัวอื่นบ่มี ไปละไปละ ตัวเล็กบ่สนใจหรอก ต่างหยุด